สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง DDCS นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมTropical Resort Tycoon นะครับผม Tropical Resort Tycoon นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมต้องพากย์เอานะครับ เพราะว่าผมลืมเปิดไมค์นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเราก็จะมาอัปเกรดตรงนี้เลยนะครับ เป็น เคาน์เตอร์คิดตังค์นะครับผมนี่ก็เป็นพนักงานกำลัง ครับผมก็สวยงาม ก็แอนิเมชันเขาทำมาดีมากเลยเนาะ อันนะก็ นี่วางกระเป๋าของนี่อยู่นี่ก็เป็นตู้ ATM นะ เราก็จะมารับเงินตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์นะมีเกม Play Extra Speed แต่นี้ยังเสีย Robux นะ โอเค ปิดไปก่อน นะ กำลังต้อนรับอย่างดีเลย ปึ๊บ มาซื้อโต๊ะอีกอันนึง จ้าง พนักงานอีกคนนึงด้วย หล่อใช่ ไหนๆก็ซื้อกำแพงสักหน่อยปุ๊บนี่ แล้วก็ เอาเงินจากธนาคารปุ๊บเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ ก็เหมือนต้องปลดล็อกก่อนนะ มันต้องปลดล็อกก่อน ฝั่งนี้มี ไปเอา ATM ก่อนแล้วกัน มายังไม่พอไหนอัปเกรดข้างนอกปุ๊บ อัปเดตตรงนี้ด้วยยังไม่พอปุ๊บโอเค อัปเกรดพรมอันนี้ต้นไม้ นะ ปลดอีก ATM ปุ๊บ ปุ๊บ ไหน สิ ไหนเดิน เหยียบเดินเล่นเดินเล่นสักนิดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ ฟาร์มเงินสักนิดหน่อยแล้วกันเนาะฟาร์มก่อน ปุ๊บ พอซื้ออะไรได้บ้างเฮ้ยซื้อเฮ้ยได้อีกนิดเดียว ปุ๊บปุ๊บโอเคได้แล้ว มาปุ๊บ มีพนักงานคนหนึ่งรอบนี้เป็นผู้หญิงแล้ว ผู้หญิงต้อนรับนะ นี่ตอนนี้ผมจะเป็นกระเป๋านะ เริ่มอยากเป็นกระเป๋ามั้ง เกรดเลยปุ๊บ ไหนตรงนี้อีกสิปุ๊บ ปุ๊บนี่น้ำพุสวยมาก อันนี้จะเป็นหลังคานะ ก็เงินยังไม่พอ แค่60ถนนนะ อยู่เหมือนถนนลอยอ่ะ กู้อีก นะ นี่รู้สึกตรงนี้จะมีลูกค้าแล้ว มีลูกค้าโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสเลยทีเดียว ใส่ชอบสงสัยชอบมา มายิ้มแย้มมาก นะ โอเคเดี๋ยวไม่รีรอขออัปเกรดดีกว่าตรงปุ่มสงสัยตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นปุ่มเอาไว้แบบ มีอะไรให้อัปเกรดเขาก็จะบอกนะแนะนำให้อัปเกรดในนี้ก็ผมก็เลยเดินไปอัปเกรดนะ ปุ๊บ นี่เป็นการอัปเกรดกำแพงอันนี้ก็ไหนสิดูสิโอ้อัปเกรดนี้ได้เดี๋ยวอัปเกรดสิ ปุ๊บ โอเค ดูสิ โอเค ตรงนี้อีกอันนี้คือซื้อถนนปึ๊บ เงินหมดพอดีไม่มีอะไรได้ อ๋อถ้าเงินหมดแล้วมันก็จะไม่มีอะไรแนะนำกดแล้วก็โอเค ไหนซื้อประตูสิ โอ้ประตู ไหนมาดูสิปุ๊บ น้ำพุสวยมาก นะ อันนี้เหมือนจะเป็น game pass นะนี่ เดี๋ยวผมขอมาชมวิวแถวนี้สักหน่อยเพราะแถวนี้มันมี น้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินมาดูสักหน่อย แม่น้ำสวยงามเลยทีเดียว ว่ายน้ำสักหน่อยทำไมกดไม่ได้เดี๋ยว ก็ต่อ ว่ายน้ำว่าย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 ไป สึกเสียง ไหนขึ้นไปสิ ปุ๊บโอเคเอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนshift lock กดปิด โอเคเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ปกติ shift lock ไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ เมาส์ต้องค้างดินี่ไม่เรียก shift lock นี่ ไอ้ช่าง ไหน ถนนอะไรซื้อได้ไหมฮะหลังคา ปึ๊บ โอ้รู้สึกว่านี่มันโรงแรมเว้ยเดี๋ยวประตูมัน auto เหมือนประตูเซเว่นเลย เดี๋ยวทำไมแถวนี้มันแปลกๆอ๋อ ยังไม่มีกำแพงไงอะซื้อหลักนี่ไงไม่แปลกแล้วโอเค ไหนซื้อดูสิ มีอะไรให้ซื้ออีกไหม นี่เดี๋ยวไปเอาไปกู้เงินก่อนปุ๊บโอเคซื้อไฟสักหน่อยโอ้โหสว่างขึ้นเยอะเลย ไม่อะไม่เยอะอะนะกู้อีกกู้ ปุ๊บเฮ้ยมีให้อัปเกรดชั้นบน มันไปอัปเกรดชั้นบนอ่ะกู้ก่อน กู้ต่อกู้ต่อกู้ไปกู้ไป โอเคกู้ต่อไปกู้กู้โอเคปึ๊บ นี่ขนาดไม่ได้เดินใช่ไหมนี่อ่ะกู้ต่อโอ้ได้เงินเยอะปึ๊บกู้กู้ กู้อ่ะกู้ไม่มีโอเคโอเคปึ๊บ อ่ะไม่มีกู้ โหเงินโปรยมาเหมือนจะมี เข้าไปแล้วไม่เห็นมีสักบาท ไหน ซื้อได้ไหมอ่ะกู้อีกสักนิดหน่อย ลองกระโดดไปข้างบนโอ เค โอ้ตอนนี้เราจะเป็นลิง simulator อ่ะเรากำลัง จำลองการปีนป่าย นะ โอเค งั้น เกรดอะไรต่อดีคิดไม่ออกอ่ะกระโดดเหยียบพนักงาน ตอนนี้ผมกำลังเป็นกระเป๋าอีกรอบหนึ่ง พนักงานถึงกับงง อ่ะกู้ต่อ กู้เงี้ยแหละกู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เงินหมื่น <laughs> อ่ะนั่งสิ นั่งสบายมากเลยเก้าอี้ที่โรงแรมเนาะ สอนเหรอ ไม่ซื้อกู้ ไม่ใช่พูดผิดซื้อไปเลยปุ๊บซื้อแพงอีกปุ๊บ ซื้อ อย่างไรซื้อก็ซื้อตรงนี้มีต้นไม้ เดี๋ยวลองเดินไปดูฝั่งนี้ตอนนี้เงินก็เยอะอยู่ไม่น้อยเลย ซื้อโอ้โห อันนี้เป็นแม่น้ำสวยมาก เกมเขาทำมาดีมากเลยอะ ก้อนหินข้างล่างด้วยสวยงามมาก กระโดดเล่นสักนิดหน่อยไหนก็สวย ต่อซื้อกำแพง ซื้อที่กั้นซื้อกำแพง เอ๊ะ มีผู้หญิงกำลังมองหาห้องพักอยู่ ห้องพักอยู่ไหนอะมองซ้าย มองขวา ไหนห้องพัก ไม่อยู่แล้ว ยังสร้างไม่เสร็จเลยมามองหาละรีบไปไหนเนี่ย โอเค ไหนอัปเกรดหลังคาปุ๊บโอ้โหสวยมากแต่ว่ามันขาดไปยังบางอย่างคือมันมืด ซื้อไฟซิปุ๊บ โหสว่างขึ้นเยอะ มาตรงนี้มีรู้สึกจะมีทางลงด้วยนะทางลงฉุกเฉินไฟระหว่างไฟไหม้ <laughs> ก็โรงแรมสวยมากซื้อป้ายสิ โอ้โห สวยมาก TD 041053 Tropical Resort ไหนลองขึ้นไปดูป้ายแบบให้เห็นชัดๆสิ ปุ๊บปุ๊บอ้าวตกเดี๋ยวนะกระโดดฝั่งนี้เลยโอเคนี่ตอนนี้เราจะกลายเป็นลิง simulator อีกรอบเลยนี่ ป้ายแบบเห็นกันชัดเจน แล้วแบบโลโก้นี่สวยด้วยอ่ะกู้ต่อ อัปเกรดข้างนอกดิข้างในไม่มีให้อัปเกรดแล้ว ปุ๊บซื้อถนนโห นี่ ซื้อนี่ นะซื้อ เกาะน่าจะใหญ่นะผมว่า ไปนู่น เราดูซิตรงนั้นคืออะไร เสียงเบาลงไหมเดี๋ยวผมจะพากให้ดังกว่านี้ <laughs> นะนี่โอเค นี่นะ โอ้โห นี่น่าจะลงทุนขยายเกาะแน่นอนเลยเนี่ยโอ้โห ลงทุนมากถมดินมาขนาดนี้ อ่ะช่างเถอะเรื่องนั้นเรามาขยายกันต่อ มาอันนี้ที่จอดรถปุ๊บ อ่ะซื้อไฟหน่อยเดี๋ยวมันมืดตอนคืนนี่ ไหนดูตรงนี้ตรงนี้มีให้ อัปเกรดนะ อันนี้มันคืออะไรอะท่าเรือหรือเปล่าไหนลองดูสิ นี่คืออะไรอ่ะ ฮะนี่ท่าเรือ น่าเป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งมั้งอาจจะเป็นโรงงาน เฮ้ยมีตู้ ATM อ่ะเอาเลยปึ๊บปึ๊บ นี่ ข้างในเข้าไปดูดิ หลังคาปุ๊บ โอ้โหเข้ามานี่มืดเลยหามองหาไฟปุ๊บ หาไฟอย่างแรกเลยมืดเกินอ่ะกู้ต่อ อ่ะ นี่ที่ฟริตเหรอไหนดูดิโอ้โห นี่น่าจะปลาดิบๆเนี่ยลงเก็บปลาดิบมั้งเนี่ย รับรองท้องเสียแน่นอนลูกค้ากินที่เนี่ย เหยียบปลาต่อเลยอ่ะเหยียบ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 มันเน่า มีช่องมันเหมือนมีเป็นแอร์หรือมันเป็นอะไรไม่รู้ช่องแช่แข็งไม่รู้เหมือนกันช่างอันนี้อ่ะพูดต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีทำไมเกะกะจังเกะกะกว่าเดิมอ่ะช่างพูดต่อ ไหนสิ นี่มันสัญญาณฉุกเฉินหรือเปล่าเนี่ย ลองซื้อ กู้ต่อก่อนตู้กู้ต่อก่อนเงินไม่พอ ไกลอะไรอีกนิดเดียว อันนี้ใช้1,200 Supply Station คืออะไรอ่ะ น่าเป็นโรงงาน ขายปลามั้งมีปลา นะปึ๊บ ว่าแล้วเชียว ขายปลานี่เอง หรือครับผมเป็นพนักงานจัดเก็บปลาไปส่งขายนะครับผมนี่ตอนนี้ผมกำลังวางปลาไป ทีละอันทีละอัน ทำต่อไปเดี๋ยวจะให้เงินเดือน เดือนละ1,000เลย นี่ ไหนสิ นี่ข้างในมีอะไรไหนดูสิ ไหนอ่ะ เห็นมี ช่างอ่ะพูดต่อ อ่ะ เฮ้ยเงินใกล้ใกล้ละอ่ะรีบทำเร็วๆตอนนี้ผมกำลังเป็นปลา simulator เป็นลิงอีกแล้วลิง simulator ตลอด อ่ะกู้ มาไหนเฮ้ยเดี๋ยว พี่ผมเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ พี่ผมน่าเข้ามาเล่นออกยังไหนดูดิเอ้าพี่ผมเข้ามาเล่นดีกว่าแสดงว่าพี่ผมแอบมาดูรีสอร์ทผมมั้ง ไม่รู้กันใช่ซื้อเลยโอ้โห นี่พนักงานอีกคนนี่ เขาจะมาจัดเก็บปลาให้ ส่งขายปลาให้ปลานี่เดี๋ยวจะให้อัปเกรดบ้างไหนโอ้ไกลเลยเดี๋ยวฝั่งนี้คืออะไร ดูสิ ฝั่งนี้ ไปไม่ออกอ่ะว่ายน้ำก่อนสิ ว่ายน้ำก่อน เงินไม่พอ ช่างไปลงเก็บปลาต่อ เนี่ย มีซื้อได้สำหรับสายเติมนะ ไหนเข้ามาดูนี้ต่อสิ อ่ะซื้อกู้ต่อ เงินยังไม่พอเลยเนี่ย เดี๋ยว ระหว่างนี้ก็ฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวฟาร์มก่อนเดี๋ยวเงินเยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาซื้อเนาะ เฮ้ยตอนนี้ซื้อได้ซื้อเลยปุ๊บโอ้โหพนักงาน ครบ3สี สีแดงสีเขียวสีส้มมาครบเลย ไหน อ่ะกู้ กู้ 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 ตอนนี้กู้อย่างเดียวปล้นธนาคาร simulator เป็นเด็กไม่ดีนะตอนนี้ <laughs> ไหนดูดิมีอะไรบ้าง มีเวลาบอกด้วยข้างบน เหมือนเป็นแถวนี้มีท่าเรือ ไหนว่ายน้ำสิเอาว่ายไม่ได้ตายนะเออช่าง นะไหนได้ละเหมือนเดิม ปีนแถวนี้ดิอยากลองปีนสิปุ๊บ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ผมน่ากำลัง รออัปเกรดมั้ง โอเค ยังไม่ได้เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวเสียเวลา โอเคนะ เงินพอแล้วตอนนี้อัปเกรดไปเลยปุ๊บไหนอัปเกรดได้ต่อ อ๋อนี่มันจะเป็นแบบที่ตรวจจับว่ามีฝุ่นไหมอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ไหน ที่ตรวจสภาพ ช่างไหนกู้เงินต่อ โอ้โห 8,000 แพงสุดๆระหว่างนี้น่าจะฟาร์มรอมั้ง รอ ATM มันหาเงิน ระหว่างนี้ก็ลิงอีกแล้วโอ้ เป็นอะไรกับ แมปเนี่ยชอบเป็นลิงเป็นลิง ลิงอยู่นั่น ชอบปีนหาอะไรทำปึ๊บกู้ได้ 5,000 วึบ 5,200 5,400 5,500 5,800 เยอะ หวังนั้นก็ ตาย เดะ นอน พนักงานบอกเอียง นี่มาถึงแล้วใช้ นะขยายที่เฮ้ยใช้รถกอล์ฟ จะได้ไม่เสียเวลาไหนก็ซื้อรถกอล์ฟมาละ นี่เฮ้ยกู้เงินได้ 2,000 โอเค มาลองขับดู เร็วมากเลย สุดจะเวลี่เร็ว เร็วยิ่งกว่าแลมโบอีกโห 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากเลยครับท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นเกมไหนที่ขับรถที่มีรถที่เร็วขนาดนี้มาก่อน ไปช่างเลยต่อ พอแล้วตอนนี้มา กู้ 11,000 พอแล้ว พอแล้วมา ซื้อกันเลยปุ๊บ นะ โอเค ไหนดูสิ คุณภาพปลาต้องดี เดี๋ยวไม่ได้เงิน เดี๋ยวเขาหักเงินเดือนก็เป็นเจ้าของ <laughs> ลืมไปเลย อ่ะ กู้ กู้ สิ ปีนปีนปีนนะ ชอบปีนอย่างนี้ อ่ะซื้อได้ไหมโอ้โห ฟาร์มต่อไป ฟาร์มต่อไปยาวๆยาวๆกันเลยจังหวะนี้โอเคตอนนี้เงินพอแล้วซื้อเลยปุ๊บ เห็นมีอะไรเลย หรือ มันทำให้เร็วขึ้นหรือเปล่า ไม่ ไม่เร็วขึ้นเลยเร็วขึ้นตรงอันนี้ต่างหาก อ่านภาษาอังกฤษไม่แหละตรงกินตลอดอ่ะกู้ เนี่ยแหละโอเคว่ายน้ำต่อ ว่ายไปว่ายไปว่ายไป แล้วก็ตายตลอดไม่ตายควบคุมไม่ได้ เดี๋ยวผมมีเรือเมื่อไหร่ผม พาขับไป เกาะคนอื่นเลยไปป่วน แล้วก็ผมเห็นในแมปตัวอย่างเขาบอกว่ามันมีเกาะออบบี้ด้วยเดี๋ยวจะ ลองขับหาดูถ้ามีเรือนะ แต่ที่แมปนี้มีเครื่องบินด้วยนะแต่ว่าเครื่องบินแบบนี้มันก็ ดูจากคนดังแล้วเขาก็ควบคุมยากเหมือนจะขับยากนะ ดูท่าแล้ว ไหนบอกไปเลย ใกล้ละอีกนิดเดียว ไม่ใกล้อ่ะนะ ไกลอยู่ ดูก็ตั้งค่าดิ อ่ะก็ อันนี้คือ ไหนปีนดิ ตอนนี้ในคลิปนี้คุณก็กำลังจะดู การที่ผมกำลัง พยายามจะปีนขึ้นนี่ให้ได้ปีนกล่องคอนเทนเนอร์น่ะ ตู้คอนเทนเนอร์กำลังจะปีนโอ้ หลังๆไม่ใช่ตอนเนี้ย กู้ก่อน ปึ๊บ นิดเดียว นี่เขากำลัง พนักงานทำงานเหนื่อยมากเลย ถ้าช่วยเขาเรื่อยๆดีน่าจะได้เงินเยอะตั้งนานแล้วเนาะ ปุ๊บ ปุ๊บดูสิ ปึ๊บอ่ะ กูใกล้พอใกล้ได้แล้วอีกนิดเดียวโอเค ได้ละเดี๋ยวระหว่างนั้นก็ กู้ กันเลยซื้อกันเลย โอเคปึ๊บ นี่ก็ มันไม่ใช่เร็วขึ้นมันมีกล่องอันใหม่เหมือนแบบแพ็คได้เยอะขึ้นอ่ะประมาณนั้นมั้ง อะไรเข้ามาดูสิ อ่ะกู้มามีอะไรให้อัปเกรดอีกไหมน่ะ มีมั้ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้สิ ตอนนี้มีให้อัปเกรดเออพอไหม50,000โอ้โหอันนี้พอได้ซื้อไปก่อน ซื้อสิ ไหน ซื้อ อ่ะซื้อเท่าที่พอซื้อได้แล้วกันอ่ะ ก็ ไม่มีอะไรทำ ก็ เดี๋ยวจะ มี part 2นะก็รอติดตามได้เลยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย